สวัสดีทุกคนนะคะ มาตามกันต่อนะคะกับรวมลาวของวันที่ ยี่สิบ นะคะ ตัวเลขก็มาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อวานไม่ได้ลงให้นะคะ พี่น้องจ๋าน้องนิปุนแอบโทรศัพท์แม่นะคะ ซ่อนโทรศัพท์แม่นะคะ อ่ะ ลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะ วันที่ ยี่สิบ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ลาวสามัคคีลาวกาชาดตัวเลขคล้ายกันเนาะ แต่ก็คำนวณตามสูตรนะคะ ได้แนวทางก็นำมาแบ่งปันนะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าใครที่ไม่ชอบตัวที่แอนจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้เด้อ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะลาว เอช ดี ลาวสตาร์นะคะ จดไว้แคปไว้จ้า ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีนะคะ วันนี้มาเร็วไปเร็วจ้า ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า